เอาเลยครับ
เทเลยเทเลย
อืม
ปลาหมึก โอ้ดูเลยที่หมาย
ปลาเก๋าครับ อือหือ
เสีย เอามานี่เราลงไปนี่ไว้ย่างด้วยกันอ่ะ
นี่ไงตัวนึง ปลาเก๋ามันกิน เดี๋ยวหาว่าเอาไอ้คลิปเก่ามาลง บกมือหน่อยบกมือหน่อย
ตายแล้วเนี่ย
ฮะ
ตายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
โอ้
ถ่ายแล้ว
ตายแล้วไม่รู้ตัวเลย
เออไม่เวลามีของไปโชว์มีปลาอะไรไปโชว์เยอะๆหลายๆตัวเราจะได้ไม่ว่าเอาคลิปเก่ามาลงอีก คนมันจ้องจะเนียนหาว่าเราตกแต่ปลาเล็กไม่เห็นเวลาปลาใหญ่ เดี๋ยวเสียงตรงนี้เราไปตัดออก
สู้ครับ ว้าวครับ โอ้เมื่อกี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ดึงอ่ะ
ขาดไปแล้วเหรอ
เลยอ่ะ
ขาดไปแล้วเหรอ
ขาเรียบร้อย
เออ มาน้ำสามสิบสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลไว้นั่นกัน
ฮะ
เอาตัวนี่
เอานี่ไปด้วยเอานี่ไปด้วย ใหญ่ไหมตัวนี้ขึ้นน้ำแล้วเนาะอู้อู้ปลาเก๋าอีกแล้วเนาะ อืม ปลาไม่พิษ แล้วนะ ทันไหม อืม เก๋าปะเก๋า ฮะ คิดว่าเก๋าปะ เหลืองวะหญิงใหญ่วะ
เก๋าเปล่า
เก๋าด้วยเก๋า
นะ แดดร่มลมตก เก๋าเว้ย
เก๋าน้อย
อืม
เยอะ
อืม
มา
นะ
สวิงเรามี
เออสวิงเลยอ่ะ
สวิง เป็นสวิงแล้วเราแบบนี้
เออเว้ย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 
สาดิตทำไงสาดิต
ระวังเด้ของของเรามันเป็นอะไรนะซาบิกิเด้
เออใช่วะ
เอออย่าลืมเด้อ
แต่ว่าคันซาดิตเรานี่งัด โค้งนี่เลย
<laughs>
หรือแบบนี้เขาน้อยสองสามเลยวะ
กับข้าวครับกับไอ้ปลาเก๋า กี่ตัววะ โอ้
ขึ้นมาหมดไหมเนี่ย
หมดหมดหมด อืม สามตัว
โอ้ยสามตัวเลยเว้ยมันมาเป็นแพ็คฟรีเลยเหรอ
ยกเป็นราวขึ้นมาดิยกเป็นราวขึ้นมา
ดึงไปใหม่ดูสิ
เออยกเป็นราวขึ้นมา
ดูทันไหม
อืมอืม โอ้โห แจ๋ว
โอ้ยเนาะอันนี้เรียกว่าพวงปลาเก๋าเนาะ
<laughs> ปลาพวงเหรอ
ปลาพวง
อืม พวงปลาพวง โอ้โหดิ
ขนาดนี้ยังโอ้โห
เออ เป็นยังไงครับทริปนี้
อ่าพอได้ปลาป่นแรงครับวันนี้
ปวดแรงอยู่แล้วอ่ะ
ป่นครับป่นป่นป่น
<laughs> ครึ่งวันครึ่งวัน
วันครับ
อ่าตกปลาเก๋านะครับ
นี่ครับปลาเก๋า
เดี๋ยวไปดูปลาเก๋ากัน
นี่ปลาเหลืองปลาอันนี้กัน
ปลารวมๆ เนาะ พอได้ปนอีกแล้ว
พอได้ป่นครับพอได้ป่น
<laughs> ดูปลาเก๋าได้เน้นปลาเก๋าอ่ะโอ้ยปลาทูโมงตัวใหญ่ๆน่ากิน
วันนี้มีปลาหลากหลาย
กระเบนมันยังไม่ตายเลยเนี่ย
อุ้ยไอเบนนะครับมีไอเบนด้วยวันนี้มีไอเบน
อืม ดูปลาเก๋า
นกกระลิงไซส์สวยๆครับ
เทเทนู่นก่อนเดี๋ยวค่อยให้ให้เอาปลาเก๋าออก ไปดูด้วยปลาเก๋าเราได้เยอะไหมคิดว่าเยอะอยู่นะปลาเก๋าอยู่ข้างล่างอ่ะนะ
ลิงใหญ่
เยอะอยู่เยอะอยู่
โอ้ดูปลาโม่งครับ โอ้โหตัว ปลาทูโม่ง อืม
ตัดไปเดี๋ยวแยกให้ไหม
โอ้ย ไม่ธรรมดา
เนี่ย
อืม
ตัวม่วงอู้ดีใหญ่เลยดิ
อืม อืม จุกจุกเอาลงห้องเอามานี่มานี่
ตอนนี้ตัวอร่อยเลยเนี่ย โอ้ดูมันกินปลาเล็กขนาดมันขึ้นมาในนี่แล้วเห็นไหมเต็มปากเลยสองตัวแล้วเนี่ย
อ่า <laughs> มันหนีวะนะเด้
ปลาหมึกมันยังเอาไม่ไม่เหลือไว้ให้เลยนะ
กินปลาอะไรกินปลา
โอ้ยมันกินมันกินเข้าไปเลยเหรอฮะ
กินปลาทูด้วยเนี่ย
ฮะโอ้โห เก๋า
โลภมากอ่ะ
หลบมาก
<laughs> ท้องป่องเลย
ขังขังไว้ยังกินกันเองอยู่
เออ ปลาเก๋า
โอ้มันไม่ นึกว่าได้น้อยไม่น้อยนะเนี่ย
นะไม่น้อยหรอกปลาล้วนๆเนื้อล้วนๆเลย
ขนาดแป๊บเดียวเองเนาะเรา
เออ ข้างบนสองรอยนะ
ใช้เวลาสัก โอ้ ตั้งแต่เช้ามาถึงบ่ายสองนี่บ่ายสามโมงกลับขึ้นฝั่งเลยนะเนี่ย อยู่นานนะ
ไหวอะ
ใช่
ใส่เอ็นตัวไหนไม่รู้น่ะ โอ้โห
นี่เก๋าเลยข้างล่างทีนี้
อืม
เก๋ายักษ์
อืม เก๋า
ก็ยังโอเคอยู่สามตะกร้าอยู่ปลากลางวันด้วยไม่ใช่ปลากลางคืน
เอาไอ้นั้นมาดิอีกตะกร้าหนึ่งเราอยู่ไหน
ไหนเนี่ยนี่ซ้อนอยู่นี่เปล่า
ฮะ
ไม่ไม่
มีสามตะกร้า
มีสองเมื่อเช้าเห็นสอง
สาม
ซ้อนอยู่เปล่าเนี่ย
ไม่เห็นสอง
สามอยู่ในเรือนู่นข้างหลังนู่น มันมีอยู่
โดเดินไปดิ
เดินไปทางนั้นก็ได้นะ
มันมีท่อไอเสียไปทางนู้น
มันมีอยู่ เอาแล้วไปเอาปลากันตอนไหนครับ นะ มาตกปลาแค่สามชั่วโมงเฮ้ยสองชั่วโมงกว่าๆเอง โอ้โห เก๋านะเก๋า
ไม่มี
ฮะ
ไม่มีเมื่อเช้าผมเห็นสองอันเนี่ย
ไม่พอใส่ไว้ โอ้ยกินอีกแล้วอ่ะ ฮะ ดุจังวะ อืม
ผมดึงตัวตัวใหญ่ๆ
เออ
ตะกะยิบหาย
โอ้
ปลาหมึกไม่งเล่นเลยเนาะ
ฮะ
เล่นสนวดเงี้ยนเลย
<laughs>
มันปูมู่เนาะ
เออเฮ้ยสามตะกร้าอีกแล้วมั้งเนี่ย
น้ำเย็นเราถึง
ฮะ
น่าจะประมาณนั้น ตกปลาแค่
เออ
น่าอีกแล้วไม่ถึงสามชั่วโมงเลยซ้ำนะเนี่ยดูๆแล้วเนี่ย
ไม่ถึงหรอก
กลางคืนนะไม่ใช่
ข้างหลังเดี๋ยวมาเทข้างหลังเดี๋ยวมาเท ให้เราอีกอ่ะ
เราไม่ต้องเทเราหย่อนลงเลย ตกขึ้นมาได้หย่อนลงหย่อนลงอ่ะ
อืมเก๋านะครับเก๋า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 
ลูกเก๋าก็ตะกร้าหนึ่งเลยเฮ้ย
เออ
เนาะ
เออ
ขนาดเก๋าตะกร้าหนึ่งเลย
นี่เขาฟาดปลาเก๋า ข้างหลังเดี๋ยวมาเทเดี๋ยวมาเท นี่ปลาเก๋า
โอ้ยอยู่นี่มีขวดน้ำโอ้ยถึงว่าน้ำไปไหนหมด
อืม อยู่ข้างล่างอ่ะ หมดยัง
ยังเยอะแยะเลย
ฮะ
ยังเยอะแยะเลย
โอ้
เฮ้ยปลา
เอาไปทำอะไรเยอะแยะ
อืม
<laughs> เอาไปทำอะไรเยอะแยะโอ้ยปลาเก๋า ยอด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ยังดิ้นเลยเดี๋ยว
ยังไม่ตายเหรอ
ยัง เฮ้ย
ยัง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  อืม
ดูเนี่ย
<laughs> ปลาเก๋าปลาเก๋า
ตายแล้วมึง
โอ้โหปลาเก๋าครับ
จุกตายโอ้
ไม่ได้รอบเป็นตะกร้าเลยปลาเก๋า โอ้โห
มีกิน
ตลาดตอนนี้
น้ำเย็น
มันไอ้นั่นเปล่าวะเนี่ยฮะมันเยอะกว่าคราวนั้นเปล่าปลาเก๋าเยอะกว่านะ
เยอะกว่า
เนาะ โอ้เพราะปลาเก๋าก็เป็นตะกร้าแล้วเนี่ย
คราวนั้นไม่ถึงตะกร้า
เออ
นกกระลิงนี่ดิโคตรใหญ่เลยเนี่ย
นกกระลิงเมียตัวใหญ่ที่ได้มาวันนั้น
อืมอยู่ข้างนอก ตายเลย ตัวเฉลี่ย
ไอ้นี่กินไอ้นี่กินตอนเย็นตัวใหญ่เลย
อืม ทรายหูแดง ทรายหูแดง อืม หมดยัง แล้วขึ้นง่ายๆ แจ๋ว ปลากับข้าวครับกับข้าว
หมดยัง
โอเคเทไว้ในเรือนั่นแหละ ครับเทไว้ในเรือนั่นแหละ อืม เทในเรือนั่นแหละ อืม ครับอืม
เทในเรือดิปลามจะได้ล่วง
เอาไปเทลงนี่ไงข้างๆ
เท เทนี่ถอยมานี่เทในเรือเลย ได้ปะเมียลงเรือปะ
แล้วตัวหนึ่ง
ฮะ สวยงาม โอ้ยปลาเก๋า อืม
ปลาบึก โอ้ยบึก
ปลาเก๋าครับ
นี่หว่า เนี่ย เอามานี่ลงลงไปนี่ไหมย่างด้วยกันนะ
นี่ไงตัวนึง
ปลาเก๋ามันกินเนี่ย เละเทะงานนี้
เออ สะดุ้งดีจัง
เสียดายนะปลาใหญ่เราไม่เจอเลยนะเมื่อคืนเนาะได้ปลาเล็กไม่กี่ตัวเนาะ
อืม น้ำมันไหลไงเมื่อคืนนะ
ตลาดมันเยอะ นอนนี่อย่างเดียวเลยเมื่อคืน
เอา ไปเอาอะไรไปเอารถมา ใช่ปะ อืม ถอยหลังมาเลยอ่ะ
ดูดิตัวปลาเต็มท้องอยู่ปลาเก๋า
อืม
คาบปลา
สุดยอดเลย
ไล่กินปลาไป
สามชั่วโมง ได้ไหมรวมรวมสามชั่วโมงเนาะ
ประมาณสามนั่นแหละ
เนาะ
ก็กว่าจะมาถึงแล้วก็ประมาณบ่ายโมงกว่า
อืมก็เราลอยตรงตรงปลาเก๋าแค่ สองรอยเองนะ
ใช่
แล้วลมตะโก้มันก็ลง เอาออกแล้วเหรอไอตัวที่มันกินปลาออกแล้วเหรอ <laughs> นี่ไอสองตัวตัวนี้ก็กินนี่หางโผล่อยู่นี่
กินหลายตัวอยู่ครับ
เออ
มันกินปลาทู
ปลาทูอีก
ออกมาแล้ว
กินปลาทูด้วยเหรอ โอ้ยมันดุจังอืม
ปลาทูที่ขังไว้
ปลาเหยื่อนี่แค่นี้ตัวสวยงามเลย
อืม
ยังว่าปลาเก๋ามันกินหมด ใจมึงนี่โหดร้ายเหลือเกิน
ว่าดิ อืม มันก็คงจะหิวมันนะเนาะ นี่ไอปลาทูโม่งเราได้กี่ตัว
หลายตัวอยู่
พอต้มไหมได้อยู่เนาะ
ได้ต้มเลยแหละต้มใหญ่
โอ้ยหม้อใหญ่หม้อใหญ่
ตัวใหญ่ด้วย
เขาถอยหลังมานี่เหรอ มีใครขึ้นเรามีแต่เรานี่แหละ
มีที่กลับ
มีตรงนั้นน่ะ แยกแยกปลาเก๋าออก เอาปลาเก๋าปลาเก๋าออก